การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่3 ผู้ขอรับการประเมิน ข้าพเจ้า นางสาวพิกุลแก้วตรวจมัคคา ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดเปรมประชากร งานที่ได้รับมอบหมาย ด้านการสอน ข้าพเจ้ารับผิดชอบการสอนในรายวิชาดังต่อไปนี้ วิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และ 2 จำนวน 18 ชั่วโมง วิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 3 ชั่วโมง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จำนวน 3 ชั่วโมง รวมทั้งสิ้น 24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย 1. ครูประจำชั้นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/3 2. ครูเวรประจำสัปดาห์ชุดที่ 3 3. ปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายบริหารงานวิชาการ จากการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษาที่ผ่านมา ข้าพเจ้ามีผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจ ดังนี้ ด้านการสอน ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ทำให้นักเรียนสามารถปฏิบัติตามคำสั่ง พูดโต้ตอบ และตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่เรียนรู้ได้อย่างคล่องแคล่ว ข้าพเจ้าได้จัดทำสื่อการเรียนรู้ เพื่อใช้จัดกิจกรรมในชั้นเรียนที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน โดยให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน และส่งเสริมการกล้าแสดงออกอย่างถูกต้อง โดยใช้สื่อเทคโนโลยี เช่น วิดีโอจาก YouTube เกมการศึกษา และโปรแกรมจาก GuessWhat ที่ช่วยให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการฟังและการออกเสียง รวมถึงใบงาน ใบความรู้ ที่ฝึกทักษะการคิดและการเขียนของนักเรียนให้ดียิ่งขึ้น ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดทำวิจัยเพื่อการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ และสร้างเจตคติที่ดีต่อการเรียนภาษา ซึ่งส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนาตามเป้าหมายที่ต้องการให้เกิดขึ้น จากการทุ่มเท มุ่งมั่น ปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลและมีผลงานที่ภาคภูมิใจ ดังนี้ ได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน ครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2563 ได้รับการประเมินผลการดำเนินงานห้องเรียนยกกำลังสอง ระดับดีเยี่ยม ระดับโรงเรียน ครูดีไม่มีวันลา ประจำปีการศึกษา 2563 ข้าพเจ้ามีแนวทางในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด-19 โดยแยกเป็น 2 กรณี คือ กรณีที่ 1 โรงเรียนสามารถเปิดเรียนได้ แต่เนื่องจากจังหวัดปทุมธานีเป็นพื้นที่ควบคุมพิเศษ ซึ่งมีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมาก จากข้อมูลเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมา จึงควรจัดรูปแบบการเรียน โดยแบ่งนักเรียนเป็น 2 กลุ่ม สลับวันเรียน กลุ่มละ 1 สัปดาห์ ซึ่งมีข้อดีคือ นักเรียนสามารถเรียนได้อย่างต่อเนื่อง และเรียนได้ครบทุกวิชาตามตารางเรียนใน 1 สัปดาห์ ส่วนนักเรียนกลุ่มที่หยุดเรียนในแต่ละสัปดาห์ จะได้รับการมอบหมายงานให้ทำที่บ้าน และนำส่งในสัปดาห์ต่อไป โดยใช้เอกสารประกอบการเรียนคือ หนังสือเรียนและแบบฝึกหัด กรณีที่ 2 โรงเรียนไม่สามารถเปิดเรียนได้ นักเรียนมีความจำเป็นต้องเรียนที่บ้าน โดยรูปแบบ on hand ซึ่งใช้เอกสารประกอบการเรียนคือ หนังสือเรียนและแบบฝึกหัด ในส่วนของคุณครู มีหน้าที่จัดทำวิดีโอการสอน หรือถ่ายทอดสดผ่าน Facebook หรือ YouTube ส่งให้นักเรียน และมีการติดตามผลการเรียนรู้ ผ่านช่องทางไลน์หรือโทรสอบถามผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ ทั้งนี้ไม่ว่าจะจัดการเรียนการสอนในรูปแบบใดก็ตาม ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจอย่างสุดความสามารถ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อนักเรียน ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ข้าพเจ้าขอน้อมรับข้อแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณค่ะ